ดับด้วยมือนะ
ครับ
ดับด้วยใบโพธิ์นะคะ
โอเคครับผม
นี่เป็นใบโพธิ์ที่หลวงปู่สวงต้นโพธิ์ที่หลวงปู่สวงนั่งสมาธิอยู่ด้านโน้น
ครับ
อ๋อ
เราจะมาแค่ทำกิจกรรมตรงนี้
ครับ
ครับ
คือคนที่มาที่นี่ถ้าเราจุดเทียนชัยมงคลแล้ว เราต้องดับทำไมเราถึงดับ
ต้องดับเนาะ
การดับคือดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัย
อีกครั้งครับ
ดับจิตที่ว่าฟุ้งซ่านของเรา เราจะมองแบบนี้นะคะ กดไปเลยนะคะ
ถ่ายเออ
บางคนอาจจะกดไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันจะมีแบบพลาสติก
บังเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
อนุญาตนะครับ
เดี๋ยว
นี่คือทำ
นี่คือทำอะไรฮะดับ
เราต้องดับเทียนชัยมงคลนะคะ
เทียน เทียน
โอ้ดับเทียนชัยมงคล
ไฟมงคล
ด้วยใบโพธิ์แล้วทีนี้เผอิญว่ามันเป็นพลาสติกเนาะ
นะครับ
ครับ
อยู่
ครับ
เดี๋ยวให้พลาสติกมันไหม้รอบก่อนถึงจะกดลงได้
ครับ
นะคะ นี่คือเป็นจุด แล้วทีนี้การดับของเรา ทำให้ทุกคนมีสติตรงไหน ตรงที่ว่าถ้าใครกลัวไฟทุกคนจะจะจะไม่ค่อยกล้ากด แต่หากใครไม่กลัวหรือว่าไม่กลัวร้อนเนี่ย คุณแค่ดับแค่เนี้ย เนี่ย คุณทำยังไงก็ได้ให้มันดับ แต่อันนี้ก็คือจริงๆมันไม่ได้ดับยากขนาดนี้นะ แต่ว่าเผอิญว่าไฟมันลงแบบนี้ นะคะ
ครับอีก
ดับอีกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกราบหลวงปู่ก่อนสงสัยเดี๋ยวท่านขออนุญาตตั้งกล้องนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าหลวงปู่ยังไม่ให้ดับ
อ่า
ผมจะไม่ได้ไหว้
อ่า
ครับครับ
เฉยๆฮะ
แต่หนูมีความคิดลึกๆนะเมื่อกี้
ผมรู้แล้ว
หนูว่าจะให้พี่เนี่ยดับเอง
ใช่
ครับใช่ใช่ใช่
เออ
ผมว่าหลวงปู่ไม่ไม่ให้ดับนะฮะ
หนูจะให้พี่ดับเอง
น่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวขออนุญาตตั้ง
งั้นขอ
ครับผม
กล้องนะ
อนุญาต
ใช่ขออนุญาตเนาะ
เพราะว่าผม พอดีถ่ายทำแล้วไม่ได้กราบหลวงปู่
ครับไม่ได้กราบแต่ผมกราบนะอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ
อ่า
สงสัยจะให้ผมดับเองนะครับผมเนาะ
ผมกราบเพราะว่าหลวงปู่อยากให้กราบเพราะว่าเรา
ขออนุญาตขออนุญาตแป๊บนึงนะครับหลวงปู่
ค่ะ
ขออนุญาตขอตั้งกล้องก่อน เราดับไม่ติด ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ
เดี๋ยวให้
พี่จะเป็นบุคคลที่สองที่คล้ายกับทางเพชรบูรณ์มา เขามาขอดินที่นี่เพื่อที่จะไปทำรูปปั้น
ครับ
หลวงปู่สวงที่เพชรบูรณ์
ไม่ให้เลยใช่ไหม
ทีนี้มันจะ ไหม้แบบลากออกมาอย่างเงี้ย แล้วน้ำตาเทียนไหล นี่คือร่องรอยน้ำตาเทียนที่เคยไหล ตอนที่เขามานะคะ
ครับ
เพื่อขอดิน ขอพระแม่ธรณีที่นี่ ขอให้หลวงปู่สวงไปอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ
เดี๋ยวผมอยู่อยู่ฝั่งนู้น
อ่ะ
ครับ
ลองใช้ความสามารถที่สองคนดูซิ จริงๆต้องใช้ใบโพธิ์สด แต่วันนี้
อ๋อ
มันไม่ได้ลงไปเก็บที่นู่น เพราะว่าเราปิด งั้นพวกพี่ต้องดับเอง
ครับ
อ่า
ดับยังไงก็ได้ต้องดับให้ได้ อ่ะ
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือ ขนาดอ่าคุณพี่ที่อยู่ที่นี่นะฮะจะดับแล้วแต่ไม่ดับ
อ่ะ
ถ้าดับแล้วทำไมดับทำไม
อืม
ผมเข้าใจว่าคือรอให้เรากราบแล้วก็ให้เราดับ
เขาเข้ามา
อืม
นะครับเพราะว่าหลวงปู่จะเป็นอย่างนี้เสมอนะครับว่าถ้าท่านไม่ให้ก็คือให้ไม่ให้ไม่ทำ
ไม่ให้ ครับ
หรือว่าเราต้องกราบต้องเคารพนะฮะ แล้วก็เลยวันนี้ต้องขอบคุณ อ่าคุณพี่โกศลมาก
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ เรียกคุณพี่ก็ได้น้องวิไลหรือเจวิไล
น้องวิไลค่ะ อ่า
วิไลเจวิไล
เรียกยังไงดีเนาะอยู่ที่นี่นะครับอยู่
อาอยู่
ค่ะ จิตอาสา
ที่
จิต
จิตอาสา
อยู่ที่นี่
อาสา
บ้านพยูง
บ้านพยุง
ค่ะบ้านพยุง
วัดบ้านพยูง
ค่ะ
ก็เห็นแปลภาษาของหลวงปู่นะครับการเขียน ลายเส้นของหลวงปู่ทุกคำที่นี่จะมีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่าคำแปลเป็นภาษาเขมรแล้วก็หลวงปู่จะเขียนไว้เยอะแยะที่นี่มีที่เดียวนะครับที่มีสิ่งดีๆเยอะแยะที่วัดบ้านพยุงเนาะ
ขยุง
ขยุงขยุงเนาะ
ขะยู
ขยุง
ขยุง
ขะยูงค่ะ
บ้านขยุงนะครับ
พระยุงบ้านพระยุง
บ้าน
ขออะขะ
ขยุงนะบ้าน
ขอไข่สระอะ
ขยุงขยุง
ขยุงนะครับ
อืม
อืม
มาก็จะเห็นป้ายใหญ่ๆเลยนะครับ
อ่า
เป็นบุญเป็นกุศลทีนี้อยากจะดับไฟ
ไฟ
ดับ
เทียน
ดับเทียน
เทียน
เทียน
เทียนชัยมงคล
ด้วยมือตัวเอง
ด้วยมือตัวเองนะครับเพราะว่า
ด้วยมือตัวเอง ครับ
คุณวิไลดับแล้วไม่ดับ
อืม
นะครับเพราะว่าผมรู้แล้วว่าถ้าดับไม่ดับไปสองสามรอบไม่ดับเนี่ยผมรู้แล้วครับ
หลวงปู่
อืม
ว่าหลวงปู่ไม่ให้ดับต้องรอพวกผมแน่นอนฮะ
ไม่ใช่
อืม
อันนี้เป็นเรื่องจริงครับพูดแล้วขนลุกนะ
เพราะว่าตอนจุดหนูจุดให้พี่
ครับ
อ่า
แล้วทีนี้ตอนดับ
ครับผม
แต่ตอนแวบหนึ่งที่ดับเนี่ยหนูรู้สึกหนูคิดยังไง
อืม
หนูคิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะให้พี่เขาดับแต่ไม่เป็นไรหรอกกลัวเพราะพี่ถือกล้องสองสองอัน
ครับ
คนละอันเนาะ
คนละ
ครับ
หนูก็เลยว่าเอาเดี๋ยวดับให้แต่ว่าดับไปหนูก็อืมอ่ะ
อัน ครับ
ส
ก็
ส
าธุ
ถือว่าพี่ได้พยายามดับเอง
า ค่ะ
ครับ
คอมเทเวอร์เจียขอพยายามทำดี
ทำ
ต้องพยายามเอง
เนาะ พยายามคอมเทเวอร์
ดีพยายามทำ
สาธุ
ค่ะ
ดีก็
เดี๋ยวผมดับก่อนก็ได้นะ
ค่ะ
ถ้าผมไม่ดับก็ต้องสมันยาจิต
ค่ะ
สาธุ
พร้อมกันเลย
<laughs> เอาเอาให้ได้
ท่านก่อน
เอาพร้อมกันแล้วไอ้น้องเอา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 
นะ อ่าถ้าถ้าถ้าแช่นานมันก็จะไหม้นะพี่
ต้อง
อ่าพี่ต้องยต้องต้องพยายามนะ
ไปแล้ว
อ่าทีนี้ได้หรือยังคะ
เสร็จแล้ว
ค่ะแล้วทีนี้
แล้วตัวนี้เอาไว้ไหนครับ
ใบโพใบนี้ใช่ไหมคะพี่ไหน
ผมไม่อยากว่าจะพูดอะไรนะใบโฟมี
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ผมไม่อยากจะพูดเลยแล้วนะ
หลวงพ่อท่านไม่ไม่ไม่นะ
อ่าพี่ไม่ต้องพูดอ่ะไม่
หลวงพ่อไม่
เอาไว้ก่อน
ให้ทัก
ให้พูดนะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
อ่า
พูดแล้ว
หนูหนูขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวไม่เป็นไรอ่านให้ฟังหน่อยก็ได้เอาไม่เป็นไร
นะคะ ไม่หนูยังไม่อ่านแต่ว่า
จ้ะ
หนูกำลังจะบอกว่าวัดบ้านขยุงไม่ได้มีอะไรให้
ครับ
ครับ
นอกจากใบโพใบนี้
ส
อ๋
นะคะใบ
าธุ
อ
โพใบนี้แทนคุณค่าด้านจิตใจของทุกท่านที่มาเ
สาธุ
สาธุ
พราะเป็นต้นโพที่หลวงปู่สวงท่านเคยมาแล้ว ทำกระท่อมอยู่ตรงนั้น
สาธุ
แล้วท่านก็ได้นั่งสมาธิหรือว่าได้ทำได้ต้มยาได้ทำอะไรทุกๆอย่างนะคะท่านได้นอน
ครับสาธุ
แล้วเรามีความเชื่อว่า สิ่งที่ท่านดับไปนั้นคือสิ่งที่ดีงาม
ที่ได้งาน
แล้วใบโพคือตัวแทนแห่งความดีให้หลวงปู่
สาธุ
ดับโศก
สา
ดับทุกข์ดับโศกเราด้วย
ครับ
แล้วเป็นพลังแห่งความดีที่เราจะเอากลับไปเพื่อหนุนเสริมดวงชะตาชีวิตเรา
สา
อันนี้ของคุณพี่นะคะ
สา
ครับโอ้สา
ส่วนด้านนี้ของคุณพี่ที่ดับเมื่อกี้
สาสาธุ
ครับ แต่ผมเห็นแล้วนะฮะ
<laughs> ก็
สา
ให้พี่จะเอาไว้ที่หิ้งพระหรือว่า
อ๋อ
ตอนที่พี่คิดถึงวัดบ้านขยูง
อืม
ครับครับ
พี่อาจจะเห็นใบโพนี้โอ้คิดถึงจังเลย
ขนลุกเลย ผมมาจริงๆไหม
ครับ
ค่ะ
ผมมาจริงๆเลย
เดี๋ยว ก่อนที่จะไปให้พี่โกศลอ่านให้ฟังหน่อย
อืม
อ่า
ภาษาไทยครับ
ภาษาไทยอ่านให้
มาสา
อ่าอ่านยังไงหนูจับมาเลยนะเมื่อกี้หนู
ฟังหน่อยอ่าน
อื
ทั้งแปลภาษาเขมร
ก็ไม่ได้
ม
และภาษาไทยด้วย
อ่าค่ะ
เป็นแปล
อ่าน
ขอ
ทั้งสอง
ว่ายัง
ให้คนในคร ใน อะไรนี่ ในครอบครัวครอบครัว
อืม เป็นยังไงคะ
อะไรนะครอบครัว
ให้หนูอ่านให้ไหม
อ่าให้อ่าน
อ่าให้หนูอ่าน
โอ้อ่านมั้ง
อ่า
แล้วพี่เป็นเปลเป็นภาษาเขมรด้วย
ค่ะ ขอให้คนในครอบครัว มี
สุขภาพป่ะ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
อืม
อ้าวแปลเป็นภาษาเขมร
ว่า สมออยหนึ่งครอบครัวเมียนสุขภาพ
ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
เมียนใส่กระไรสุขเอ่อเมียน
โอยเมียนบาน
เมียนบ้านเออโอ้ยเมียนบ้าน
เมียนบานเมียนเกิดเมียนเกียบออยเตียน
เมียนบานเมียนขึ้นรถไป
สาธุ
ออยเตียน
ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
อ่าก็คือว่าให้ท่านให้ทาน
แล้วแล้วของผมล่ะครับผมลองดูของผมเนาะ
อ่านดู
ค่ะ
ลองดู
ผม
จ้าจ้า
อันนี้อันนี้ว่าไม่ไม่ใช่สิ่งว่าสิ่งที่เราอุปทานหรืออะไรแต่หนูกำลังจะบอกพี่ว่าเป็นนัยยะที่เรากำลังสอนพี่เมื่อกี้ว่าที่เราอธิบายว่าออยเตียนเมียนบาน
ไม่ใช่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  ใช่ ใช่ ใช
อืม่
ถ้าจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกสิ่งทุกอย่างดี
สาธุ ครับ
ก็ต้องให้ทานให้ทานแล้วร่ำรวยด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาและบารมี
ใช่ ใช่ใช่
นี่คือของพี่
ครับผม
ส่วนของคุณพี่ ขอให้ครอบครัวเหมือนกัน โหพี่ตั้งใจมากเลยนะมัน <laughs> ขอให้ครอบครัวพี่มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยขอให้ข้าพเจ้า มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
สาธุ
สมหวังสำเร็จเนี่ยนะคะ
ตามผมอธิษฐานเอาไว้เลยครับผมก็อธิษฐานอย่างนี้ครับ
อ๋อเหรอ
ผมก็อธิษฐานอย่างนี้ครับ
ที่นี่ไม่มีความบังเอิญ
ครับเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ใช่
บาท
มีอะไรจะฝากไหมครับวันนี้เรา ก็ถือว่าได้ด
อ่าเนี้ยค่ะ
ู
ครับ
คลิป
สาธุ
จนจบ
ครับ
คลิปนี้ทำมาเพื่อ เดิมทีนะไม่คิดว่าจะมาได้มาวัดบ้านพยูงนะครับแต่ว่าอยู่ๆมาก็ความรู้สึกว่าอยากมา
อืม
มาก็บังเอิญมากเลยครับ มาบังเอิญยังไงครับไปซื้อของมาถวายหลวงพ่อเจ้าวาด
อืม
โยมก็บอกว่าหลวงพ่อโอ้หลวงพ่อไปแต่เช้าแล้วหลวงพ่อไม่อยู่
อืม
เราก็จ่ายเงินเสร็จแล้วโอ้ยนั่นหลวงพ่อมาแล้วเอานี่คือ
อืม
ข้อที่หนึ่ง
เขาที่หนึ่ง
อืม
คือคือเขาว่าปาฏิหาริย์ก็ได้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือทีมงานมาอยู่ที่นี่มาประชุมเรื่องแกะสลักของลายมือหลวงปู่
มัน
ครับ
ก็
อยู่ในห้องประชุมแล้ว
เพิ่งมาตอนบ่ายเองตอน
อืม
เพิ่งมาตอนบ่ายตอนเช้า
เช้าเออ
อ่า
ไม่ได้นัดกัน
ช่วงเช้าก็ไปในบ้าน
เป็นจังหวะเราเนาะ
จังหวะไม่ได้นัดกัน
อือฮึค่ะ
นี่คือเหตุเห็นพูดแล้วขนลุกจริงๆนะ
<laughs> ดู
แปลกมากนะ
จริง
อืม
จะว่าเป็นบังเอิญก็ไม่ใช่หรอกเป็นบุญวาสนา
เป็นบุญวาสนาเนาะเป็นบุญวาสนา
เป็นบุญ
บุญบารมีที่เคยสร้างร่วมกันมา
ใช่ใช่
ครับพี่โกศลมีอะไรจะฝากไหมครับกับคุณผู้ชม
ก็ฝากให้
เอฟซี
ทุกท่านนะครับที่ สนใจ เรื่องของหลวงปู่สวงก็มาศึกษาหาความรู้ ได้ที่วัดบ้านขยูงนะมีปริศนาธรรมเยอะแยะมีทั้งลายมือมีทั้ง ปริศนาธรรมที่ไม่มีใครเขาทำมีแต่บ้านขยูงละเก็บมาทำ
อืม
และก็มี ผู้บอกด้วยว่าหลวงปู่ทำอะไรให้ความหมายไปยังไงอธิบายได้ทุกอย่างครับ
ค่ะ
ครับอ่าต่อไปคุณ
อ่า น้องวิไลเนาะ
วิน้องวิไล
ค่ะ
หรือน้องหรือพี่นะตอนนี้อ่าครับผม
ค่ะ อ่า วัดบ้านขยูง เรามีความเชื่อนะ เป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ รู้เชื่อไม่งมงาย นี่คือสโลแกนของวัด นี่คือสิ่งดีๆ ที่คุณเข้ามาคุณจะได้อ่านเลย วัดบ้านขยูง ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์รู้เชื่อไม่งมงายนะคะคำว่ารู้เชื่อก็คือว่าเชื่อด้วยปัญญา
เชื่อด้วยปัญญา
เชื่อด้วยปัญญา เชื่อด้วยสติเชื่อด้วยบารมี
ให้ศรัทธาให้มีศรัทธาแต่อย่าได้ศรัทธาแบบง่อยต้องศรัทธาด้วยประกอบด้วยปัญญา
ศรัทธา ท่านมาที่นี่ท่านจะได้ เรียนรู้สติสมาธิปัญญาทุกอย่าง แม้กระทั่งตั้งแต่ตีระฆัง แม้กระทั่งลงไปแล้วท่านไปเจอปริศนาธรรมทุกๆสิ่งทุกอย่าง จะสอนทุกท่านทั้งหมด กลับไป กลับไปแบบมีอะไรกลับ มีของฝากกลับ แต่ด้วยสติปัญญาและจิตใจที่ ชื่นมื่นชื่นบานและมีความสุข
ของฝากที่อะไรไม่รู้จักหมด
แล้วถ้าท่านกลับมาที่นี่ ท่านก็จะมีความสุขที่เราได้ยิ้มให้กัน เหมือนเราเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ
เป็นกัลยาณมิตรครับ
ยิ้มตั้งแต่มาแล้วยิ้มตั้งแต่กลับนะคะ ค่ะ
สาธุ
โอ้สา
สาธุ
ธุสุดยอดเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมข้างล่างอีกมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ค่ะ
สาธุครับผม
บัดไทยบ่
หืม
นอกติด
ได้
เนาะสิ่งเขาจะจะไม่ไม่หักเนาะหลวงปู่ หลวงปู่จะให้ของกันว่า
อันนี้ก็คือเป็นจระเข้ของหลวงปู่สวงนะคะ
โอ้
ตุ๊กตาจระเข้ของหลวงปู่สวง
จ้ะ
นะคะ ตุ๊กตานี้นักท่องเที่ยวจะได้ นักท่องเที่ยวจะได้อุ้มทุกคนเลยนะคะ แล้ววิธีการตรงนี้คือเป็นจุดที่ เช็คอินของวัด หมายถึงว่าทุกท่านที่มานะคะ สามารถนั่งใกล้หลวงปู่ได้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกับหลวงปู่ได้
เออนู่นภาพภาพข้างหลังนั้นนั่นแหละภาพที่ท่าน
วิธีการถ่ายรูปจะเป็นอย่างนี้ นะคะ นี่คือ
มาเนี่ยบนศาลานี้เลยตรงนี้เลยนี่
ทำให้ทุกคนมาจะรู้สึกปลื้มใจ
ใช่ฮะโอ
ตรงนี้เลย
้
ตรงนี้เลยนี่ภาพนั้นนะ
หรือจะเป็นภาพแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นนัยยะสมมุติท่านจะมาเวลาไหนก็ช่างแต่ถือว่าท่านได้มาหาหลวงปู่
ครับ
อืม
เนี่ยค่ะ
เนี่ย
ได้เหมือนกันนะคะ
โอ้ อืม
เราก็คือเอาไว้ รู้สึกว่ามาวัดนี้อยู่ใกล้หลวงปู่มากที่สุด นี่คือสิ่งที่ว่า
เนี่ยภาพภาพเนี่ยที่ผูกแขนนั่นนั่นผูกแขนใหม่ๆนั่น
โอ้
คือตอนท่านหายไป ไปอยู่กรุงเทพนะตอนนั้น
โอ้ท่านไปกรุงเทพ
คนเอาเอาคนเอาเขาไปอยู่กรุงเทพประมาณเป็นปีหรือสองปีนี่แหละกลับมาเขาเอามาส่งอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อ อ๋อ
มาส่งอยู่วัดขยุงเลยท่านอยู่วันตอนนั้นเจ็ดวัน
อืมครับ
เป็นอาทิตย์
แล้ว หุ่นขี้ผึ้งนะคะ หุ่นขี้ผึ้งองค์นี้ไม่ใช่ว่าวัดทำขึ้นเอง ที่มาที่ไปของหุ่นขี้ผึ้งองค์นี้จากคนที่บอกว่าคนต่างประเทศ แล้วก็เขาเกิดอุบัติเหตุเรื่องเครื่องบินเรื่องอะไรนี่แหละ แล้วทีนี้เขาบอกว่ามีพระรูปหนึ่งเนี่ย ทำให้เขารอดชีวิต แต่ไม่รู้แบบไหนนะ แล้ว เหมือนว่าให้ทำรูปปั้นเอาไว้ที่วัดบ้านขยูงนี่แหละ เขาเลยได้ทำขึ้น แล้วเขาเอามาถวายที่นี่เลย นี่เกิดเป็นองค์ปฐมฤกษ์องค์แรกที่ทำให้เกิดหุ่นขี้ผึ้งที่นี่ขึ้น หลวงปู่สวง วัดบ้านขยูงหุ่นขี้ผึ้งนะคะ หลังจากนั้นก็มีโยมอุปถากทำขึ้นอีกสององค์ องค์นั่งสมาธิกับองค์ที่นั่งกำ กำข้าวนะคะกำกล้าข้าว
ภาพนั้นก็ ในในกุฏิหลวงตาสงฆ์นั่นภาพนั้น
อืมครับ
ในกุฏิหลวงตา
ที่พึ่งหลวงปู่
นี่ตรงนี้บอลลูกปรับทาโอยัว
เขาไม่รู้จักเลยนะว่า
กูลเจ้าโปรสไรตตูลยวกเตียนเซลเพียวเนีย
หลวงปู่สวงอยู่ไหน
ใช่
อ๋อเพียวเนีย
แต่เขาเอามา ถวายที่นี่ได้
เน้นเพียวเนียจะนับเน้น
อ๋อ
เขาเป็นคนอเมริกามั้ง
เน้นเป็น ภาวนาจะเกิดปัญญา
ที่ผมพูดแบบเลย
อืม
ที่นี่มีบรรยากาศ
มัน
ของเลยนะ
มันมีเยอะเยอะมากเลย
เออ
บางคนถูกเลขหาไม่เจอ
อืม
ดับต่อหน้าบ้านก็มีดับต่อหน้าที่หลวงปู่อยู่ก็มี
ค่ะ
ก็อู้
ไปดู
ค่ะแล้วมา
គាត់សេ ផុតមកទៅណយណានេះប៉ុន្តែលុបឡាអីឡា ទៅ មកក៏ផសេពេញតាមតស អានេះបន លោកចងរឹងនេះ
ลบหลักโอ้ คือตามตอน วันนี้รึง
อ่ะ ตรงนี้คือเป็นจุดที่หลวงปู่สวงท่านผูกเปลนอนค่ะ
នោះ តសបនលាក់ នៅលោកលាក់ខ្លួនឯងលើដែរលោក កលាក់
แล้วก็ท่าน ค่ะ
โอ้นี่เปลนี่เลยเนาะ
ខ្លួនឯងលើដែរ
แล้วตรงนี้อันนี้เปลที่สมัยใหม่แล้วแหละ
នេះនេះ កលាក់នេះ
อ๋อ
เปลนี้ก็คือเป็นเปลที่เราจำลองเหตุการณ์ขึ้นว่าท่านใช้เปลแบบนี้
លោក យកកមិតកលាក់ ខ្លួនឯងលើ ដែរនេះ
แล้วท่านก็เจาะรูไว้สี่รูทั้งหมด
ครับซีรู
ท่านเอามีดอันนี้เองเลยนี่
นะคะ เจาะรูไว้สี่รูเป็นสัญลักษณ์ตอนนั้น รู้ไหมว่าสี่รูคืออะไร
ท่านทำเองนะนี่
ทำเองหมดเลย
ทำอันนี้ที่มัดอูนอนตรง
อื ม
โอ้หลวงปู่ทำเองหมดเลย
ถ้าเป็นเด็กมาเด็กจะตอบคำถามเราว่า
ว่าใครจะกล้ามาฟันเสาวัดตัว
ครับ
ให้
มีแต่หลวงปู่แล้วเนาะ
ให้ลงเข้า
เออนี่
แต่ถ้าเป็นคนที่สูงวัยหน่อย
อืม
แต่ถ้าเป็นคนที่สูงวัยหน่อยจะพูดว่า
เสาศาลาใครจะกล้ามาทำมีแต่หลวงปู่จุดไฟบนนี้แล้วใครจะกล้าจุดตัว
เกิดแก่เจ็บตายทุกคนก็ต้องมานอนอยู่นี่นะคะ นี่คือเปลหลวงปู่
คือหลวงปู่ อ่ะคุณพี่ ไม่อยู่กับพี่
มาโอ้โหไม่น้อยเนี่ยอะไรจริงใจเนาะ
อันนี้เป็นรอยถากเสานะคะ
ไหน
เออ
รอยถากเสา
นี่หลวงหลวงปู่ถากเองได้นี่
ของหลวงปู่ ค่ะ
ทางเองเหรอ
ถากจุ่มเลยนี่
ใช่ค่ะรอยถากเสาของหลวงปู่เอง
อัน
แล้วถากทำไมฮะ
คือไว้ผูก
ถากมอนวอนวอนจ้องเรื่องหนูเออ
โอ้จองรึ่งอ๋อที่ปลูกเปอ๋อ
จ้า ผูกเปลนอนค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
มันลื่นเลยเนาะ
มันลื่นเนาะ
อืม
อืม แล้วตรงนี้ก็คือเครื่องใช้ที่อยู่ในทันยุคของหลวงปู่สวงอยู่นะคะ
อืม
เครื่องใช้ภายในวัดที่อยู่ในทันยุคของหลวงปู่สวงที่ท่านอยู่ตรงนี้ ก็มีทั้งพานมีทั้ง ถ้วยนะคะ
ถ้วยจาน
ถ้วยจานทุกอย่างเราเก็บไว้แม้กระทั่ง
อืม
ถ้วยต้มหม้อต้มยาก็ยังมี
ไหนหม้อต้มยาเอาพี่โกศลดูให้
ครับ
นี่คือหม้อต้มยาอ๋อ
นี่หม้อต้มยา
อืม
หม้อชนังสราว
ชนังสราวเหรอ
นักสเรา
<laughs> หม้อโล
ชนังสราวอ๋อ ของหลวงปู่เลยเนาะนี่เนาะยังอยู่
เป็นในวัดนะคะที่ใช้กันตอนนั้น
อ๋อ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าหลวงปู่ท่านจะ ได้ใช้จริงไหมหรือว่า อาจจะได้ใช้ด้วยหรือว่าแต่ว่ามันอยู่ในยุคของนั้น
อ๋อ
ยุคของหลวงปู่ที่ท่านอยู่ใช่ค่ะ
ยุคของหลวงปู่อยู่อ๋อ จ้ะเดี๋ยวไป ครับคุณผู้ชมนี่ก็คือเดิน เขาเรียกว่าเดินชมบุญบารมีของหลวงปู่
ดูค่ะ
สาธุหลวงปู่
บอล มีลูกตา
อ๋อสาธุลูกหลานขอถ่ายทำเด้อหลวงปู่เด้อ นี่ครับรูป สัญลักษณ์ของดำนา ใช่ไหมครับ
ครับ
ตาม
สัญลักษณ์หลวงปู่ ตอนอ้อยไทย